อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
ไหลบ่ามาลูกแล้วลูกเล่าท่วมท้นผืนป่า เผ่าสายฝนความข้องกับน้ำแต่กำเนิด กลางนภาสายฝนหาใหญ่เทกระหน่ำราวกับเติมพลังปราณแก่พวกเขาอย่างไม่หยุดไม่หย่อน ชั่ววินาทีนี้10 คนเชื่อมประสานฟ้าดินลมปราณดุจมหาสมุทรอักขระเนื่องแน่น กลายเป็นคลื่นใหญ่หลายสิบลูกม้วนตัวไปข้างหน้า นี่ไม่ใช่บริเวณหนองบึงโดยแท้จริง แต่เป็นคลื่นที่เกิดจากการผนึกกำลังของอักขระกว้างใหญ่สุดลูกหูลูกตา บดบังฟากฟ้าหน้าตื่นตะลึงและครั่นคร้ามเหลือเกิน ปัง ไม่ไกลนักภูเขาเตี้ยลูกหนึ่งถูกคลื่นท่วมนองทันที ยอดเขาหักทลายร่วงดิ่งลงมา ก้อนหินสั่นสะเทือน ดังกึกก้อง ต้นไม้แก่หักโค่นระเบิด จนแหลกละเอียดภายในพริบตา ไป สิงโตเก้าเศียรคำรามทุ้มต่ำลูกประคำสีทองเส้นหนึ่ง ปรากฏขึ้น แบกมันลอยขึ้นกลางฟ้าสูง หลบหลีกคลื่นอักขระหลายสิบลูกนี้ แข็งแกร่งปานมันก็ไม่อาจต้านทาน นี่เป็นเคล็ดวิชาล้ำค่าที่น่ากลัว10 คนรวมอักขระเป็นหนึ่ง อานุภาพที่สำแดงออกมาไม่ได้ง่ายดาย เช่น การร่วมมือของ10 คน แต่เท่ากับ 20-30 คนกำลังลงมือ น่าสะพรึงกลัวแม้แต่เจ้าตัวเล็กก็หวาดกลัว10 คนนี้ไม่ธรรมดา แต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาอกสั่นขวัญแขวนยิ่งกว่าคือ การรวมเคล็ดวิชาล้ำค่าของพวกเขต ลมเฉื่อยฝนพรำฟันจันทราและดารา คนเหล่านี้ตะโกนพร้อมกันสายฝนหนาแน่นกลางนภากลายเป็นมีดคมกันจนสิ้นร้องหวีดหวิว ระยับแสงเจิดจ้าพร่าตา ม้วนตัวมายังหนึ่งคนหนึ่งสัตว์อย่างมืดฟ้ามัวดิน ชริงชริง สามารถมองเห็นได้ชัดเจน หยาดฝนทุกหยดล้วนแหลมคนดุจโลหะทิ่มแทงยอดเขาแห่งหนึ่งจนเป็นรูพรุน ทางด้านของต้นไม้เก่าแก่เหล่านั้นแหลกละเอียดทันที และก้อนหินใหญ่กลับกลายเป็นรังผึ้งเป็นหลุมไปทั่วทุกหนแห่ง สิงโตทองคำรนกระทืบเท้าทั้งสี่แล้วลอยตัวขึ้น ร่างกายสว่างวาบพุ่งเข้าหาคนเหล่านั้นจากนภาสูง ขณะเดียวกันลูกประคำก็ส่องแสงกลายเป็นกลุ่มแสงคุ้มกันร่างกายของมันไว้ ยิ่งใหญ่เหนือฟ้าสะเทือนปฐพี10 คนร้องตะโกน บัดนี้สายฝนเทกระหน่ำแอ่งน้ำบนพื้นดินพลุกพล่านกลายเป็นหนองบึงขาวโพลน อัครกระจายตัวทุกหนแห่งม้วนตัวพัดเข้ามาหาพวกเขา ทั้งทะเลสาบใหญ่ใกล้เคียงก็ถูกเชื่อมประสานซัดสาดเข้ามาประหนึ่งทะเลคลั่ง อัครรวมตัวระยับแสงพร่างพรายมาเยือนด้วยอานุภาพร้ายแรง เสียงทึบดังคลืนครั่นเกลียวคลื่นสถานฟ้าอัคระมาก เหลือคณานับเข้าสมทบ กลายเป็นแหล่งกำเนิดแห่งหายนะจะท่วมท้นจนพวกเขาทั้งสองจมอยู่ที่นี่ สิงโตทองใบหน้าทะมึงทึงมันเป็นเจ้าแห่งสัตว์บกชิงชังหนองบึงเช่นนี้ที่สุด มากกว่านั้นคือแฝงด้วยเคล็ดวิชาล้ำค่าริ้วรอยอันนับไม่ถ้วนผนึกกำลังทำให้มันรู้สึกไม่เป็นสุขยิ่งนัก ทำลายเจ้าตัวเล็กลงมือกลางมือขวาออกสายฟ้าสีทอง5เส้นถูกปล่อยออกไปสะเทือนไปทั่วผืนน้ำขณะเดียวกันมือซ้ายถือกระจกล้ำค่ากระตุ้นมันอย่างสุดแรงเกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหว สายฟ้าพุ่งขึ้นใหญ่โตมโหฬารอย่างหาที่เปรียบไม่ได้โจมตีม่านสายฝน เสียงตูมดังขึ้นไม่รู้ว่ามีกระแสไฟมากมายเพียงใดปะทุเริงระบำกลางบึงน้ำแสงสายฟ้าโชติช่วงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วบ้าคลั่งอย่างยิ่งเมื่อมีน้ำก็ต้องมีสายฟ้าพวกมันประสานเชื่อมโยงภาพเหตุการณ์น่ากลัวพลังของน้ำรุ่งโรจน์มากยิ่งขึ้นสายฟ้าผนึกกำลังแข็งแกร่งขึ้นหนึ่งเป็นตัวพาหะอีกหนึ่งเป็นพลังวิเศษ เมื่อทั้งสองพบกันกลายเป็นการปะทะที่งดงามอย่างน่าตื่นตะลึงครั้งหนึ่ง อาร์คเพียงชั่วขณะก็มี6คนร้องครวญครางตัวลอยขึ้น สามารถมองเห็นได้ชัดเจนว่าร่างกายของพวกเขาดำเกรียมมีควันพุ่งขึ้นมาเป็นกลุ่มเป็นก้อนใต้สายฝนไม่เกรียมสิ้นดี6คนร่วงลงสู่พื้นกระแทกจนแยกเป็น4ชิ้น5ส่วนเพราะพวกเขาถูกสายฟ้าฟาดจนเป็นฐานดำกระแทกเพียงเล็กน้อยก็แตก ยังมีอีก3คนกระอักพ่นเลือดคำใหญ่ร่างกายดำเกรียมไม่ได้สิ้นลมทันใดนายตาเผยแววหวาดกลัว ชี้เจ้าตัวเล็กอย่างสั่นเทาแล้วกล่าวว่าเจ้า เพียงพวกเขาอ้าปากก็พ่นกระแสไฟออกมา พ่นออกมาเพียงคำเดียวก็แยกเป็นชิ้นๆสิ้นชีพอยู่ตรงนั้น มีเพียงหนึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บน้อยกว่าร่างกายครึ่งซีกเริ่มดำเกรียมชักกระตุกะด้วยความหวาดผวา ศีรษะไม่ถูกสายฟ้าโจมตีใบหน้าซีดเผือกเขาพูดเสียงสั่นว่า กระตุ้นและพิชิตในเวลาเดียวกันความลึกลับขั้นสูงของเผ่าสายฟ้าจึงตกอยู่ในเงื้อมมือของเจ้าได้ใช่สินั่นเป็นกระดูกล้ำค่าของส่วนหนีพิชิตพวกเราชาวสายฝนโดยเฉพาะชิงชังนัก เขาวิ่งหนีท่ามกลางความพรั่นพรึงอยากลาจากอย่างรอดชีวิตเพื่อตักเตือนชาวเผ่าสายฝน แต่ทว่าเจ้าตัวเล็กจะให้โอกาสแก่เขาได้เยี่ยงไรเร่งเร้าสิงโตเก้าเสียนให้รุดหน้าตัดขาดเส้นทางในพริบตา สิงโตเก้าเสียนกำจายแสงทองเจิดจ้าพร่างพรายทั้งตัวยืนตระหง่านอยู่ตรงนั้น สกัดกั้นเส้นทางดุจกำแพงชั่วร้ายสีทองทำให้เขาสิ้นหวังเต็มไปด้วยความเกรงกลัว ชายหนุ่มผู้นี้เยาว์วัยถึงปานนี้กลับสามารถกำราบสิงโตเก้าเสียนได้คิดดูแล้วเมื่อหลายปีก่อนครั้งสื่อยี่วัยเดียวกับเขาก็เป็นเช่นนี้แลแม้ว่าจะแข็งแกร่งก็ไม่ได้เหนือกว่ามากเกิดความหวาดกลัวยิ่งขึ้นมาในจิตใจ ไม่รู้ว่าหนนี้เผ่าสายฝนทำพลาดไปแล้วหรือไรยายจึงต้องยั่วยุชายหนุ่มน่ากลัวปานนี้ด้วย หากวันนี้ไม่ขุดรากถอนโคนต้องเป็นความวิบัติครั้งใหญ่หลวงในภายหลังแน่ ข้าจะบอกเจ้าให้ก็ได้ข้าก็คือเด็กในอดีตผู้นั้น เจ้าตัวเล็กพูดเสียงเบา ดวงตาดุจทะลุเข้าสู่ความว่างเปล่าอันไร้ที่สิ้นสุด มองเห็นเรื่องราวในอดีตเมื่อ8 ปีก่อนเป็นฉากฉาก อะไรนะ อัจฉริยะผู้นี้หวาดหวั่นเนื้อตัวเย็นวาบร่างกายเย็นเฉียบ เขารู้สึกราวกับตกลงไปในขุมนรก เขาสำนึกผิดแล้ว เมื่อครั้งอดีตเผ่าสายฝนก่อเรื่องมากมายปานนั้น จะมีคุณงามความดีได้อย่างไร เด็กที่สูญเสียกระดูกขั้นสูงสุดในวันวานกลับมีชีวิตรอด ทั้งยังเติบโตจนถึงขั้นที่น่ากลัวเพียงนี้ ต้องก่อเกิดความวิบัติครั้งใหญ่ในวันข้างหน้าเป็นแน่ เหมือนว่าเขาจะมองเห็นแล้วในอนาคตสงครามใหญ่กินเวลานานหลายวัน บรรพบุรุษลาทางโลกเข้าสู่การบำเพ็ญทั้งหลายแห่งเผ่าสายฝนถูกปลุกให้ตื่น เดินมาจากประเทศบ้านเกิดล้วนจะร่วมรบจนอาบเลือด เด็กคนนี้แม้สูญเสียกระดูกขั้นสูงสุดแล้ว ยังสามารถมีชีวิตรอดถือว่าเหนือธรรมชาติยิ่งนักแล้ว เขาได้รับแรงกดดันทางจิตใจอย่างใหญ่หลวง ตะโกนลั่นอย่างทนไม่ได้ว่า ไม่เจ้าไม่ควรรอดมาได้ หากเด็กคนนี้ไม่สูญเสียกระดูกขั้นสูงสุดจะยิ่งใหญ่ถึงระดับไหนกัน ต้องร้ายกาจยิ่งเป็นแน่เขาสั่นระริกไม่หยุด สื่อยี่ดั่งเทพเจ้า ผู้ไร้พ่ายมีเขาอยู่เผ่าสายฝน เราปราศจากเพศภัย สามารถรุ่งโรจน์หลายพันปี ช่วงเวลาสุดท้ายเขาราวกับคว้าฟางข้าวเพื่อความอยู่รอดเมื่อนึกถึงสื่อยี่ ชายหนุ่มผู้ทัดเทียมเทพเจ้าผู้นั้น มีเพียงเขาที่สามารถปราบเด็กคนนี้ได้ สามารถสังหารเขา อย่างขุดรากถอนโคนได้ เจ้าตัวเล็กไม่ได้พูดอะไรให้มากความ พลิกกระจกกระดูกแวววาวในมือสายฟ้าขนาดใหญ่ลอยออกมา กลิ่นอายน่าสะพรึงกลัวทะลวงผ่านม่านสายฝนเสียงโครมดังขึ้นหน้าอกของคนคนนี้ถูกทะลวง เนื้อตัวไหม้เกรียมจากนั้นก็ระเบิด สิงโตทองขนลุกว่าพี่น้องร่วมสาบานผู้นี้ปกติหน้าทะเล้นมากรอยยิ้ม กลับมีอีกหนึ่งมุมที่ดุดันและเด็ดขาดเช่นนี้ด้วยทำให้มันเกิดความยำเกรง ชาวเผ่าสายฝนมาไม่น้อยเลย เส้นทางทุนกันดารนี้มีอัจฉริยะถึง10 คน เห็นได้ว่าอีกหนึ่งเส้นทางต้องมีกำลังพลเฝ้าระวังเป็นจำนวนมากเป็นแน่ ไปพวกเรากระโจนไปสังหารเถิด เจ้าตัวเล็กเรียบเฉยนัก นี่เป็นที่ราบลุ่มมากด้วยแอ่งน้ำ ทะเลสาบกว้างใหญ่แม่น้ำไหลหลั่ง ท่ามกลางภูเขามีม่านหมอกลอยยวนเวียนมองดูเลือนรางพร่ามัว โครม ขณะที่พวกเขาเดินทางผ่านทะเลสาบแห่งหนึ่ง มีครีบปลาโผล่เหนือผิวน้ำ ตามมาด้วยวัตถุขนาดใหญ่กระโดดขึ้น กระโจนเขมือบมายังริมฝั่งเกลียวคลื่นสีขาวท่วมท้นท้องฟ้า สิงโตเก้าเศียรพรั่นพรึงวิ่งออกไปไกลอย่างรวดเร็วมันรู้สึกถึงความกดดันอันน่ากลัว ริมฝั่งปากขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นกัดจนป่าไม้ขาดเป็นวงกว้างอีกทั้งแสงสว่างระเบิดเป็นกลุ่มใหญ่ อักขระดุจสายฝนกวาดผ่านมาโจมตีเนินเขาจนแหลกละเอียดดังแควก นั่นมันตัวประหลาดอันใดกันยิ่งใหญ่นัก มันคือมัจฉามังกรเจ้าตัวเล็กตะลึงงันกลางทะเลสาบนั่นหัวมังกรโผล่พ้นผิวน้ำเพียงดวงตาก็มีขนาดใหญ่เท่าแผ่นรองโม่หินเขี้ยวยาวมีสองมีขาวกระจ่างและน่าสะพรึงกลัวเกล็ดอันอัปลักษณ์ส่องแสงสีม่วงระยิบระยับ ร่างกายของมันคล้ายปลาแหวกว่ายกลางน้ำจนเกิดเกลียวคลื่นใหญ่จ้องหนึ่งคนหนึ่งสัตว์เดินทางไกลออกไปอย่างเย็นเยือกไม่ได้ไล่ล่าแต่อย่างใด เจ้าตัวเล็กใจกล่าวด้วยใจเต้นระรัวว่าดูแล้วโลกใบน้อยนี้มากด้วยอันตรายพวกเราจำต้องระมัดระวังห้ามปลุกปั่นมัจฉามังกรตัวนั้นเด็ดขาดพวกเขาวิ่งห่อไปตลอดทางมุ่งหน้าเดินทางไปยังอีกเส้นทางหนึ่งระหว่างทางพบเห็นสิ่งมีชีวิตไม่มาก อัจฉริยะแห่งเผ่าพันธุ์อื่นต่างไม่ยอมหยุดพักในเขตขึ้นนี่นานนักชริงลำแสงกระพริบผ่านไปเคล็ดวิชาล้ำค่าที่เจ้าตัวเล็กเสกขึ้นโจมตีและสังหารอัจฉริยะลำดับที่ 11 แห่งเผ่าสายฝน จันทราสีเงินวาดผ่านไปศีรษะมนุษย์หลุดร่วงช่วงชิงลมหายใจของคนผู้นี้ไป คนเหล่านี้ล้วนเป็นอัจฉริยะแห่งเผ่าสายฝน ภายในหนึ่งวันก็แข่นฆ่าผู้คนมากมายปานนี้ไม่จำเป็นต้องคิดให้มากความพวกเขาจำต้องปวดใจอย่างหาที่เปรียบไม่ได้นี่เป็นการฝังร่างผู้ยอดเยี่ยมรุ่นต่อไปของพวกเขาพลุบแสงฟ้าแลบแวบวับเจ้าตัวเล็กทะลวงร่างคนไปอีกหนึ่งที่นั่นดำเกรียมร่างศพล้มลงฆ่าสังหารคนไปทั้งสิ้น12คนคาดว่ายังมีอีกยายชาวสายฝนจึงมามากมายเพียงนี้ไม่ควรเป็นเช่นนี้นี่นา เจ้าตัวเล็กเกิดข้อกังขา นี่ยังต้องพูดอีกหรือเป็นเพราะพวกเขาไม่เคารพกฎระเบียบใช้วิธีการพิเศษลวงตาปะปนเข้ามาส่งคนจำนวนมากกว่าเข้ามาสิงโตเก้าเศียรกล่าว มีคนนั่งขัดสมาธิเบื้องหน้าของอีกหนึ่งเส้นทางถูกแสงวิเศษปกคลุมกลิ่นอายน่ากลัวอักขระเนืองแน่นประทับตราอยู่เต็มฟากฟ้าท่วมท้นบริเวณนี้ ใต้การหายใจของคนคนนี้พลังปราณมหาศาลแห่งฟ้าดินก่อตัวโหมซัดมา อักขระกะพริบและผลบอโผล่กระเพื่อมขึ้นลงประหนึ่งมหาสมุทรสถานฟ้าดิน หากมีคนอยู่ที่นี่ต้องสะพรึงกลัวเป็นแน่ชายหนุ่มผู้นี้น่ากลัวเหลือเกิน พบเห็นได้ยากนัก บุคคลผู้นี้นิ่งไม่ไหวติงราวกับแข็งเป็นหินไปเสียแล้ว เฝ้าเส้นทางอยู่อย่างนี้รอคอยการมาเยือนของคนทางนั้นอย่างสงบ มีคนไม่กี่คนอยู่ไม่ไกลนักตอนนี้พวกเขาไม่ได้ฝึกวิชาหยัดตัวลุกขึ้นเป็นเวลานานแล้ว เดินเตร่เรียบริมทะเลสาบบุรุษองอาจผึ่งผายสตรีอรชรอ้อนแอนล้วนกำจายกลิ่นอายแห่งความยิ่งใหญ่ ไม่รู้ว่าน้องสื่อยี่จะมาเมื่อใด หากว่าเขาอยู่อย่าว่าแต่เจ้าเด็กเหลือขอคนนั้นเลย แม้แต่ลูกอสูรบรรพกาลก็ต้องยอมศิโรราบเช่นกัน เขาไม่ได้เป็นบุคคลในแดนดินเดียวกับพวกเราแล้ว เพียงกายเข้าสู่เขตหวงห้ามบรรพกาลหมายค้นหากระดูกฟ้าหากได้มาอย่างราบรื่น คิดว่าคงจะปรากฏตัวในไม่ช้า หมู่คนพูดเสียงเบาเมื่อเอ่ยถามสื่อยี่แต่ละคนต่างมีสีหน้าเคร่งขรึมและมากด้วยความยำเกรง ดวงตาเปี่ยมด้วยความเคารพเอ่ยถึงนามของเทพเจ้าองค์หนึ่งไม่หยุดหย่อนเกรงจะถูกลงทัณฑ์จากสวรรค์ หนึ่งในยอดฝีมือแห่งเผ่าสายฝนเราอยู่ที่นี่เลื่องชื่อลือนามในเมืองจักรพรรดิได้รับสมญานามว่าผู้มีพรสวรรค์แม้จะไม่เทียบเท่าน้องสื่อยี่แต่ก็เหนือกว่าอัจฉริยะคนอื่นๆหญิงสาวผู้หนึ่งกล่าว คนเหล่านี้ทอดมองไปยังทางออกของเส้นทางโดยไม่ได้นัดหมาย ตรงนั้นมีเงานั่งขัดสมาธิอักขระผนึกกำลังส่งเสียงก้องกังวาน ราวกับประสานเป็นหนึ่งกับโลกใบนี้แสงวิเศษท่วมท้นบริเวณนั้น นี่เป็นหนึ่งในสองยอดฝีมือแห่งเผ่าสายฝนพละกำลังน่าตื่นตะลึง เคยเดินทางทะลวงดินแดนนรกร้างนับแสนลี้เพียงลำพังเมื่อวัยเยาว์ มีชายเหนือราชนิกูลมากมายเลื่องชื่อลือนามในดินแดนจักรพรรดิเกรงว่าเจ้านั่นไม่ปรากฏตัวไม่เช่นนั้นต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยนอกจากยอดอัจฉริยะของเราแล้ว อย่าลืมยังมีคนเหล่านั้นชายหนุ่มคนหนึ่งยิ้มเย็นเบนสายตามองค์ไปยังยอดเขาที่อยู่ไม่ไกลนัก เงียบหญิงสาวข้างๆเอ็ดเสียงเบา คนเหล่านี้ตื่นตัวต่างเผยสีหน้าเคร่งขรึมไม่พูดอันใดอีก ไม่ได้การแล้วราชันปีศาจน้อยคนนั้นมาเยือนแล้วคนของพวกเราล้วนรบจนตัวตายขณะนี้เองผู้กล้าแห่งเผ่าสายฝนที่กายชุ่มเลือดร่างกายครึ่งซีกไหม้เกรียมโผล่พรวดมา เจ้าว่าอะไรนะหญิงสาวริมทะเลสาบคนอื่นขมวดคิ้วเอ่ยถามเสียงดังพี่หกอัจฉริยะต่างสกุลที่เผ่าเราเลี้ยงดูทั้ง10 คนอีกทั้งลูกพี่ลูกน้องของพวกเราล้วนสิ้นชีพแล้ว เด็กปีศาจนั่นปรากฏขึ้นในอีกเส้นทางหนึ่งเพียงเขาพูดจบก็ล้มลงกับพื้นเนื้อตัวมีกระแสไฟลอยขึ้นกระอักเลือดไม่หยุด อะไรนะเมื่อคนเหล่านี้ได้ยินก็พลันหน้ามืดใหญ่เจ้าเด็กคนนั้นร้ายกาจเพียงนี้ บำเพ็ญตนเพียงไม่กี่ปีต่อต้านอัจฉริยะอายุ 17-18 ปีได้อย่างไร ครั้งนี้พวกเขาสูญเสียไปตั้งเท่าไหร่ ส่งมอบประโยชน์แก่ชนเผ่าใหญ่บางส่วนแลกเปลี่ยนเพื่อให้ได้มาซึ่งการเพิ่มจำนวนคน เพื่อเข้ามาเสาะหาอัญมณีที่เผ่าสายฝนปรารถนาอย่างแรงกล้าในโลกใบนี้ ไม่เคยคิดเลยว่ายังหาอัญมณีไม่พบ เพียงชั่วครู่ก็สูญเสียคนมากมายเช่นนี้ มีอัจฉริยะวายชนทั้งสิ้น10 กว่าชีวิต ความสูญเสียนี้หนักหนาเหลือเกินไม่สามารถยอมรับได้ กลางสายฝนชายหนุ่มคนหนึ่งปรากฏตัวควบอยู่บนสิงโตเก้าเสียน แสงทองพร่างพรายทลายม่านหมอกจนสิ้น ดุจดั่งเทพเจ้าเยือนโลกมนุษย์ เจ้าตัวเล็กมาแล้วไม่ได้เร้นกายมุ่งหน้ากวาดล้างมาเช่นนี้เอง เขาล่าเหยื่อกลางสายฝนมาตลอดทาง ปลิดชีพอัจฉริยะแห่งเผ่าสายฝน สิริรวม 18 คน สิงโตเก้าเสียน สมญานามราชันในหมู่อสูรบรรพกาลยายจึงกลายเป็นสัตว์พาหนะของเขาถูกปราบปรามแล้วหรือ สิงโตเก้าเสียนเหนือกว่าคำว่าเกรียงไกร มันกลายเป็นสัตว์พาหนะย่อมก่อเกิดความอึกทึกครึกโครม เพียงชั่วครู่คนเหล่านี้ก็ถูกควบคุมตัวไว้จนสิ้น รู้สึกราวกับขุนเขาอัดลงมาปะทะหน้า ไม่เท่าไหร่หรอกน้องสือยี่สามารถทำเช่นนี้ได้ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน เพียงเปิดเนตรผู้ใดจะเป็นเทียบเท่า ใช่แล้วน้องยี่เป็นผู้สูงส่งแต่กำเนิดไม่มีผู้ใดสามารถทัดเทียมได้ พวกเขาลากผู้ยิ่งใหญ่อีกคนหนึ่งมาเปรียบเทียบ หากเพียงเพื่อปลอบขวัญตนเองก็เท่านั้น ในความเป็นจริงยากจะปิดบังความหวาดกลัวและความยำเกรงในดวงตาของพวกเขา โครม ในตอนนี้เองเจ้าตัวเล็กก็ลงมือเพียงยกมือขวากระจกล้ำค่าส่วนหนีก็เปล่งแสงวาบ อักขระตัวหนึ่งก่อรูปแปลงร่างบนผิวกระจก จากนั้นระเบิดแสงสายฟ้าออกมา สายฟ้าสีทองโชติช่วงนักฟาดลงริมทะเลสาบคนเหล่านี้ ครั่นครามต่างใช้อักขระมาต่อต้าน พลุบ คนที่วิ่งมาส่งข่าวและล้มพับลงกับพื้นก่อนหน้านี้ถูกสายฟ้าฟาดเข้าอย่างจัง ร่างกายแตกออกเป็น4ชิ้น5ส่วนตายอยู่ตรงนั้น ชาวสายฝนทั้งตะลึงและเดือดดาล ขณะเดียวกันก็มีความหวาดกลัวชายหนุ่มคนนี้กำลังสร้างบารมี สังหารปลาที่เพิ่งหลุดจากแหเมื่อครู่ต่อหน้าพวกเขา ไม่มีผู้ใดสามารถขัดขวางทำให้พวกเขาหนาวสันหลัง สิงโตเก้าเสียนพราวระยับด้วยแสงทอง บรรทุกเจ้าตัวเล็กเยื้องย่างไปข้างละทีละก้าวดุจเทพเจ้าสงครามเยือนปฐพี กลิ่นอายยิ่งใหญ่และน่ากลัวไหลเวียนทำให้ผู้คนสั่นเพิ่ม ข้ามองค์เห็นอนาคตอันไกลโพ้นทุกอย่างเลือนราง เมื่อเหลียวหลังเบื้องหลังของข้าว่างเปล่าใหญ่จึงเป็นเช่นนี้ ในตอนนี้เองร่างที่นั่งขัดสมาธิบนเส้นทางลุกยืน อักขระมากเหลือคณานับส่องแสงวูบวาบ นางเผยรูปโฉมแท้จริงหนึ่งในผู้ยอดเยี่ยมของเผ่าสายฝน เป็นสตรีผู้หนึ่ง อายุราว 15-16 ปี